นายสมคิดวานิช้
มาแล วพี่น้องเลขล่างก็บ่ถูก
ผู้อำนวยการฝ่ายเทคโนโลยีสารสนเทศการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย
59 ซื้ออัน ซื้อบ่มีหาเลย
จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ซื้อแต่ 92 เลข3ตัวมันออก079ก็มีไหมถ้าเป็นงวดที่แล้วคือสิถูกอยู่
บ่แม่นถือไว้ในแป๊บนึง
พี่น้อง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ
หายังก่อน
อีก2ลูกอีก2ลูกครับ
ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ
คือ5 6
ได้หมายเลข 5 กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบผู้แทน
กลับหัวเอา
เอาถือให้
กระทรวงการคลัง
แปะ
ผู้เชี่ยวชาญด้านวินัยและจริยธรรมสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังนางสาวพ
แปะกลับด้าน
บ่ฝัน
นิภา
บ่ค่อยได้ซื้อบ่
บ่ยัง
มาศจะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
ฝันบ่หยังคือกัน ซื้อแต่24 25มาพี่น้องมามา
ป้า
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ
อีกลูกเดียวนะครับ
และสำหรับกรรมการท่านสุดท้ายค่ะกรรมการหมายเลข 6กรรมการออกรางวัลประจำหลัก
เคยเป็นรุ่นเลขอยู่หลอด
ซื้อเลขบ่กี่บาท
หน่วย ผู้แทนสื่อมวลชนนักแสดง
ใต้ดิน 100คูณ 100
นางสาวอุสามณีไวทยานนท์หรือคุณขวัญอุสามณี
บ่ถึงเนาะแบบนี้ เราเลยบ่
บ่เป็นบ่อ่านบ่เป็นบ่
จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงเป็นท่านสุดท้ายค่ะ
แม่น
ซื้อไม่เยอะ100 คูณ 100 หมดไป100ตัว
เออแค่นั้น ไม่เยอะไม่เยอะ ซื้อเลข3ตัว
นี่
9009 2552 2442แค่นั้นเอง
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะ
นี่ตลอดของ
สามชุด
คะ
เพราะเราซื้อเลข
144
และขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้ง6 ท่านได้เสี่ยงลูกบอล
เราซื้อ อิหยังที่เกี่ยวกับเลขรถ
เอาถือไว้ถือไว้
หมายเลขครบแล้วค่ะ
เอาฟัง
141894
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอล
เสียงขึ้นเสียงขึ้น
เอาเสียงขึ้นแน่
หมายเลขไว้ภายในเพื่อ
เสียงขึ้น
ขึ้นแล้ว
แสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
ฟังเอาฟังเอา
ผ้าคลุมป่ะ
รางวัลที่1งวดวันที่1ตุลาคม 2567 เลขที่ออก
59เลขอัน
นี่ต้องไปใกล้ๆ โอ้ยเล็บเนาะเล็บ
ฟัง
718665
6 5
665
65
5 5 6
665มี6อีกแล้วไหม
17เลขที่ออก
มีห้า
65เลขรถอ่ะ
718665โดยที่รางวัลที่1 มีรางวัล
รถใคร
รถผม 6553
ข้างเคียงรางวัลที่1จำนวน2 รางวัล เลขที่ถูกรางวัลคือ
ตายเรียบครับพี่น้อง
ถืออยู่ดอกวะ
แต่ก็ไม่ซื้อ 65อีกไม่
ไหน
718664
ซื้อ 53
ถือแล้วเนาะ
นี่ไงเมื่อกี้ไง
718664และ
6
718666 718666
ตายเรียบครับ
65กับอะไรนะ
59 ตายเรียบครับพี่น้องอ้าวถ่ายคลิปต่อ
59 65 กับ 59
มา โอ้ตายเรียบครับ ถือบ่เลข665กับ59 ตายเรียบ665จ้า
ไม่มาทรงนี้หรอก
เออ ไม่ก็ถือไหม เลขยังออกแต่ โอ้ตกใจมึง ถึกเลขบ้า ปัดปัดถึกเลขที่665 เออ959
65
59ลาง มันกลับหัวนอนเลขหาเลขเก่าเลขหก จาก
ได้ข่าวว่าได้แอดมินใหม่มาเนี่ย ตามมาดูหน้าแอดมิน
หลังจากหวยออกก็เป็นลมกันเป็นแถวครับ ภูมิใจเสนอ665กับ59ถือว่าเลข665นะพี่น้อง
ข้างล่างหาเก้า
เซบี เซบี ถึกบ่ ไอ้มอดเอาเงิน500,000โอ้หลายโพด ถึกจักบาท
25 บาท
โอ้ยเลขยังออก665เพิ่นว่า
โอ้ย
ข้างล่าง59ไหม
พอได้ปนพอได้ปน
เออจ้า
ไอ้เนี่ยแต่เสียบี้ละ
จัดไปจัดไป ห้าแดกดากมันนี่ โอ้ยถ่ายคลิป ดีกว่า แค่แดงบริทุ่งหลาย ถือว่า เออ ซื้อลอตเตอรี่เบิด3ใบกับ4 380
ไปซื้อรอซื้อลอตเตอรี่ไหม
ใต้ดินก็ซื้ออยู่แต่ว่าซื้อบ่หลาย ครับพี่น้องครับ จอติดไว้แล้วครับ59 59ถูกหวยไหม665กับ59 662แล้วก็มา665
ที่บ้าน66เนาะ
เออ โอ้ยสลบอีกแล้ว สลบอีกแล้ว665กับ59
ข้างบน65แม่หนูซื้อ65แต่เลขล่าง
ข้างล่าง59ตายเรียบจ้า คุณย่าสวัสดีครับ665กับ59ตายเรียบจ้า ดีไม่ได้ซื้องวดนี้ซื้อน้อย อีกกุ้งกุ้ง กุ้งกุ้ง กุ้ง กุ้งถือกหลายบ่กุ้ง ถือกบ่ถือกอีกแล้วโอ้ย
เลขไม่ยายหน่อยแหม
ฮะ เลขตัวไหน
เลขไม่หน่อยแหม 695 65แหม699กับตัวเดียวกันเจ้าก็บอกเฮ้ยเอา
เลขยัง แม่หน่อยเราบอกตอนไหน
แล้วเขียนเต็มกลางหลังคนหนึ่งแหม
บอก จักแล้วโอ้โห
ไอ้ต้นมันจะถือหลาย
ต้นไหน
ต้นพิมลชัยนะ
โอ้ยมันบ่ซื้อเลข
เฮ้ยซื้อเป็นบอ
บักนั้นบ่ซื้อเลข
บอโอ้ใช่ขอบคุณขอบคุณนะคะขอบคุณโชคจากทางสวรรค์นะคะก็นิดๆหน่อยๆนะคะพอแบบ
กี่แสนล่ะ
ก็ นิดหน่อยนะคะ มันพอออกมา มันอัน
หาเก่ามันอันเด้
แม่นแต่ได้อยู่50 บาท
ยังล่ะ
ได้อยู่บาท50 บาท
ซื้ออยู่ทุนเก่า เอ้าแต่ว่าซื้อบ่หลายดอก ชิวๆ ไป3ใบอีหลีลอตเตอรี่3ใบ
แต่ดีนะเด้อ
คันเราลงทุนหลายเจ้าสิเห็นเรามาถ่ายคลิปบ่
แม่น
แล้วขาอ่อน
อันนี้ชิวๆ โอ้ยเป็น แปะ100ใบผลแล้วเนาะ
มันบอกไหมล่ะ
ว่าได้ซื้อเลขหลาย
บ่คืดคือกันบ่ค่อยคืดเลยวันนี้
เป็นตะขืด
งามเนาะสี สีส้ม
แต่ว่าได้ไอ้คนได้เจียวนี่หัวนี่นะ
ก็นั่นล่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ หลังหวยออกมีใครรวยบ้างครับผม มิดจัดนะครับกันเลย ได้ข่าวว่าไม่โดมถูกหวยเยอะนะครับ ไม่โดม คือว่าถือหวยหลายแท้
ตัวไหน
665ล่าง59
มันก็ตัวเดียวกันปีหน้าปีหลังอยู่หั่นใครจะไปซื้อ เมียน้ำเหล็ก
เลขงามงามหาเก่า
งาม
เหรอ อ่ะพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ
นี่อันเฮาติดแก่เลยเพิ่นก็
เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม